สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการตอนกิ่งนะครับ การตอนกิ่งถือว่าเป็นการขยายพันธุ์พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนิยมทำกันมากนะครับ เนื่องจากสามารถทำ พืช ต้นใหม่นะครับ ได้ มีลักษณะเหมือนกับต้นเดิมทุกประการนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ปริมาณมากๆในเวลา สั้นๆนะครับ ซึ่งการตอนกิ่งนะครับ เรามีอุปกรณ์ที่เราควรจะต้องรู้จักในเบื้องต้นนะครับ ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือตุ้มตอนนะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่าตุ้มตอนนะครับ ลักษณะตุ้มตอนนะครับก็จะประกอบไปด้วยขุยมะพร้าว ถุง แล้วก็เชือกนะครับ มีขั้นตอนการทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ การทำตุ้มตอนนะครับ ต้องมีขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว โอเคนะครับ นี่เราเรียกว่าตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนซึ่งพร้อมที่จะนำไปใช้ตอนกิ่งพืชที่เราต้องการ ที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ซึ่งการทำตุ้มตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังคร่าวๆดังนี้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องมีเราเรียกว่าขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งสามารถทดแทนด้วยอุปกรณ์ หรือวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่น เปลือกมันสำปะหลังนะครับ แกลบนะครับ หรือ ดินขุยไผ่นะครับ สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาทำตุ้มตอนจากขุยมะพร้าวนะครับ จะเห็นว่ามันมีเม็ดเล็กๆข้างในขุยมะพร้าวนี้นะครับ เม็ดนี้ เราสามารถที่จะใส่ ปุ๋ยชีวภาพหรือสารกระตุ้นบางตัวนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของรากได้นะครับ ลำดับต่อมาที่เราต้องมีเขาเรียกว่าถุงขนาดนี้เขาเรียกว่าถุงเบอร์8x5นะครับ 8x5 ซึ่งเป็นถุงใส่น้ำพริกเราธรรมดานะครับ เวลาเราจะเริ่มทำตุ้มตอนนะครับ ก็นำถุงมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตักขุยมะพร้าว ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป โอเคนะครับ เราก็ใส่เข้าไป เอาให้ เต็มถุงนะครับ เต็มถุง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็คือการ ผูกเชือกให้แน่นนะครับ ผูกเชือกให้แน่น โดยเชือกที่นำมาผูกนะครับ ควรจะเป็นเชือกฟางนะครับ ความยาวประมาณสัก 60 เซนนะครับ ผูกโดยให้ปลายข้างหนึ่งนะครับ ยาวเหลืออยู่ประมาณสัก 20 เซนติเมตรนะครับก็ ผูกง่ายๆเลยนะครับ ผูกง่ายๆ มัดแค่ครั้งเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำตุ้มตอน ครับผม โอเคนะครับเมื่อเราได้ตุ้มตอนแล้วนะครับลำดับต่อไปก็คือการไปเลือกกิ่งเพื่อที่จะตอนนะครับการเลือกกิ่งเพื่อที่จะตอนนะครับในที่นี้นะครับได้นำตัวอย่างมาให้ดูนะครับกิ่งที่เราจะไปตอนนะครับแล้วสามารถมีรากออกมาได้ดีนะครับควรจะเป็นกิ่งที่ยาวประมาณสัก 70-80 เซนติเมตรนะครับ ลักษณะของผิวกิ่งที่เราจะเลือกตอนนะครับควรจะ มีทั้งสีเขียวและสีน้ำตาลปนกันนะครับเรียกว่าไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับถ้าได้กิ่งที่พอดีอย่างนี้แล้วนะครับการตอนเราก็จะสามารถ ได้รากเห็นรากของกิ่งตอนออกมาภายในเวลาประมาณ15วันนะครับโดยไม่ต้องใช้สารเร่งใดๆช่วยเลยก็ได้นะครับ สำหรับการตอนกิ่งมะนาวเนี่ยนะครับ จะใช้ระยะเวลาการตอนประมาณ15วันก็จะเห็นรากโผล่แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายนะครับการเลือกกิ่งมะนาวนะครับควรเลือกกิ่งที่มีความยาวประมาณ70เซนถึง80เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ70ถึง80เซนนะครับ เมื่อเลือกกิ่งได้ขนาด 70-80 เซนแล้วนะครับก็ควรจะดูที่ผิวเปลือกของกิ่งด้วยว่าต้องไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปนะครับต้องประมาณนี้นะครับมีทั้งสีน้ำตาลและสีเขียวด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวสักครู่ตามผมมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดู การตอนกิ่งนะครับการตอนกิ่ง อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตอนกิ่งนะครับ สิ่งที่จะใช้นะครับ มีดสำหรับการคว้านกิ่งนะครับ จริงๆมีมีดสำหรับการคว้านกิ่งและตอนกิ่ง โดยเฉพาะขายนะครับแต่ของเรานะครับไม่ต้องไปใช้ของแพงขนาดนั้นนะครับใช้มีด เล่มละบาทนะครับ เล่มละ2 บาทนะครับ ซึ่งเป็นมีดใช้สำหรับเหลาดินสอของนักเรียนธรรมดานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกรรไกร สำหรับการตกแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ตุ้มตอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการตอนกิ่งด้วยกันนะครับด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ในมือเท่านี้นะครับเชิญครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้กิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราเก็บ รายละเอียดบริเวณที่เราจะตอน ให้สะดวกต่อเราแล้วนะครับลำดับต่อไปคือการคว้านกิ่งนะครับการคว้านกิ่งง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียว ขอวางอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะใช้สำหรับการคว้านกิ่งคือมีดนะครับมีดด้ามละ บาทนี้นะครับ ให้เราเลือกบริเวณที่เราจะ ตอนนะครับอย่างกิ่งนี้นะครับให้เลือก ข้อใต้ข้อด้านบนนะครับใต้ข้อบน และเหนือข้อล่างนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าสามารถเลือกได้สักประมาณ2เซนก็จะเหมาะสมนะครับแต่ถ้ากิ่งเราตาถี่นะครับ1เซนก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดรากได้เหมือนกันนะครับก็วางมีดเข้าไปนะครับ แล้วเราสามารถเอาตรง ด้านที่เป็นส่วนโค้งของมีดนะครับครอบไว้แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็หมุนครับหมุนแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ หมุนด้านบนแล้วนะครับ ก็หมุนด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็แกะออกนะครับ แกะออก แกะเปลือกออกเลยนะครับ อาจจะใช้มือช่วยก็ได้นะครับ เปลือกมะนาวเป็นพืชที่สามารถตอนได้ง่ายมากนะครับ โอเค นี่คือเราคว้านกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็คือการขูดเนื้อเยื่อเจริญด้าน รอบๆเนื้อของกิ่งมะนาวนะครับ ขูดเนื้อเยื่อเจริญออกก่อนนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ขูดเสร็จแล้วนะครับ จะเก็บออกหรือไม่ก็ได้นะครับโอเคเพื่อความสวยงามเก็บออกนะครับ โอเคนี่คือเราสามารถคว้านกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ คือการ เอาตุ้มตอนมาหุ้มบริเวณที่เราคว้านกิ่งนะครับ กรณีตุ้มตอนเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ตุ้มตอนที่ว่านี้นะครับ เวลาเราจะใช้นะครับ เราก็แค่ใช้มีดกรีดนะครับ กรีดจากบนลงล่างนะครับ แค่นี้นะครับ ให้ยาวประมาณสัก6 เซนนะครับ จากนั้นก็ แยกออกจากกันแบบนี้นะครับ แล้วก็หุ้มไปเลยครับ สังเกตการตอนที่สาธิตในวันนี้นะครับ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งราก ไม่ได้ใช้กะปิไทม์นะครับ แต่ก็ อย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับ มะนาวเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ รากก็เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ บรรดาสารเร่งทั้งหลายบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นนะครับ หากเรา ไม่ต้องการสิ้นเปลืองนะครับ จากนั้นเราก็เอาเชือกมัดนะครับ เอาหุ้มเข้ามาแบบนี้นะครับ หุ้มเข้ามา เชือกมัดนะครับ แล้วก็ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ไขว้มัดด้านล่างก่อนนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่น จากนั้นก็มัดด้านบนนะครับ ด้านบน กรณีที่เราตอนหน้าฝนนะครับ แผล ถุงที่เรากรีดนะครับ ให้อยู่ด้านล่างเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ ไม่ให้น้ำเข้า แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ แผลนี้ ถ้าเราตอนแผลนี้ควรจะหงายขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้รับน้ำเพื่อที่จะให้เราสามารถเอาน้ำมากรอกลงในถุงได้นะครับ จากนั้นก็มัดให้แน่นเลยครับ มัดให้แน่น มัดให้แน่น โอเคครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ